มามาครับพี่น้องวันนี้มากินลาบฟักมุนๆน้ำกันเด้อพี่น้องเลยแฟนคลับสุหมองสุบอนครับ มามา โซ่ยน้ำกันครับ น้ำงายเขาพี่น้องนัว ฝักมาแล้วครับ
ลูกโดด <coughs> เอิ้นว่าก็ไปบ่ทันคือว่าเนาะสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมา ก่อนสิไปกินข้าวจ้ะ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งไอ้ปุ๋ยว่านปุ๋ย ฝนตกแห้งจ้าเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนว่านนี่ก็ตก มีน้ำมากก็เอาปุ๋ยมาอ้อยจ้ะ แต่ก่อนนั่นก็ใส่ฝุ่นบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ รองพื้นนี่ล่ะ บัดนี้ก็เพิ่มความเขียวความนั่นให้มันจักหน่อย พู้นใจปุ๋ยไปทางพู้นแล้ว เดี๋ยวสิเอิ้นเลาไปกินข้าวอยู่ ฝนจ้าฟ้าแลมาอีกแล้วพี่น้อง สิได้เอางัวเข้าคอกแล้วบัดนี้ ฝนใกล้สิตกแล้ว อันนี้ห้องนี้ปลูกหญ้าจ้ะ หญ้าแพงโกลา ไอ้ปุ๋ยเราบ่ได้ตัดเราเลยปลูกใส่เลยบัดนี้ ยกข้าวไปปะ ปะปะไปกินข้าวซะก่อน
ไอ้ยังกินมาเนี่ย
ไม่ของดีอยู่เด้
ฮะ
ของดีของแซ่บอยู่เด้ปะปะ
ไปไปน้ำกลนไปไกลมาลัน
เรียบร้อยแล้วเด้
ไกลแล้วแล้ว สวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่คนหอดสู้ขุสุขคนครับ
สวัสดีจ้า ถ้าปุ๋ยจุผักจ้ะ
มามาครับพี่น้องวันนี้มากินลาบฝักมุนๆน้ำกันเด้อพี่น้องเลยแฟนคลับสุหมองสุบอนครับ มามา โซ่ยน้ำกันครับ
ซิมเบิ่งกันนะลูกโดดนี่
อืมเผ็ดดีครับ น้ำงายเขาพี่น้องนัว ฝักมาแล้วครับ
มาเด้อจ้ะสายจุ
ได้ตับบอมพี่น้อง อืม
สดเอาเลย
น้องใหม่ครับ
เข้ากันปะ
ว่าเอาของข้อ
เรื่องแซ่บอยู่เด้
ครับ
แก ลูกโดด <coughs> มาเด้อจ้าผู้ใด อยากกินลาบฟักมุนๆ เอิ้นดูบ่แม่นหยังดอกเอิ้นอยากให้กินนำ เอิ้นข้อยก็ไปบ่ทันคือว่าเดะเนาะ
อืม
นี่ครึมๆเด้อจ้า ฝนตกกับพี่น้อง
มันแห้งเยอะ
นั่งกินลงไปห้อง ฝนตกบ่น้อยพี่น้องทางใดก็ได้แล้วเขาแล้วน้ำไปเนาะ เดี๋ยวเบิ่งฝนจ้ะ
ยินมาแล้วครับ โอ้ โดดในการนี้ดีพี่น้อง
ส่วนของเราเองจ้ะนี่คือข้างหลัง
ตับว่ะ
ข้างหลัง อืม ต้นมันไงๆนี่เป็นไง ว่ามาเลย อืม นั่นละ ลูกโดดมันคือคักเลยพี่น้อง คือเป็นน้ำหัวเป็นน้ำไง พี่น้องเอ้ยเห็ดออกทางไหนบ่ อยากไปเก็บเห็ดนะ เมื่อนั้นบ่าวปุ้ย ลืมหัวเสียบเดี๋ยวบอกพี่น้อง
อืมปลา บ่ได้ลืมดอกพี่น้อง
สิบแตก
จิบแตก ถ้าเอาแต่เห็ดเลยบ่หัวซากหน้าตั้ง
ไม่เห็นว่ามันแตก
บ่เลี้ยว
มันไปแตกที่ในคก
อืม
การใช้ไฟกันดีๆมันวะ ฝนมาแล้วพี่น้อง
อืมกำลังเย็น ไม่ห่างหรอก
สดเอาสดเอาพี่น้อง
อืม โดด
ผมไม่ได้ยินกลับกัน ฝนเริ่มแห้งแล้วพี่น้องครับ
แล้วก็เศร้า อ่า นี่หยังเว้ย
มันหยัง หึ
นี่หยังกัดงงแงกๆอยู่ หมดเลย
กัดไผ่ โอ้อิ่มแล้วจ้ะ สดเอาสดเอาข้าวเดียว
อาจารย์นายก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องอยู่ที่ตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักกับฝากกดไลค์แชร์กดติดตามครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขใจเจ็บใจไข้ใจจนครับร่ำรวยสู้สุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้ วฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ